สวัสดีตอนสายๆค่ะ วันนี้จะพามาเก็บข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดแปลงนี้เราปลูกกันมาประมาณเกือบเจ็ดสิบวันแล้วค่ะ วิธีหักข้าวโพดอ่อนเพื่อจะไปทานให้สังเกตที่ผมนะคะ ผมช่วงปลายจะมีสีเข้มๆและทรงผมของเขาจะตกลงแบบนี้นะคะ ให้เห็นกันชัดๆไปเลย แต่ถ้าแต่ถ้าฝักไหนที่ยังไม่พร้อมให้เก็บนะคะ มาสังเกตกันนะคะตรงนี้ ผมของเขาจะมีการตั้งชันขึ้น ปลายผมปลายผมสียังไม่ตกยังไม่ยังไม่เข้มมากเห็นไหมคะ สังเกตสองฝักใกล้ๆกันเลย อ่ะเรามาหักเลยค่ะ มาหักกันดูว่าข้าวโพดอ่อนของเราจะสามารถเอาไปทานได้หรือไม่ ขั้นตอนการปอกเราก็ตัดที่ก้นของข้าวโพดก่อน นี่ค่ะ ตัดตรงนี้เพื่อง่ายนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปอก ตัดลงไปเลยค่ะ ตัดเสร็จก็ตัดผมมันต่อเลยค่ะ ตัดผมออกไปเลย คนเราถ้าตัดผมก็สวยงามก็เหมือนกับข้าวโพด อ่ามาปอกข้าวโพดกัน มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าข้าวโพดของเราวันนี้ จะสามารถเอาไปทานได้หรือเปล่า คนปลูกก็ลุ้น คนปอกก็ลุ้น แตนแตนแตนใกล้ยังคะ ใกล้จะได้โชว์ข้าวโพดพร้อมทานของเราไหมเอ่ย ปลูกง่ายนะคะ ปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ย ส่วนใหญ่จะเป็นตอนปลูกตอนแรกก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัว ผสมกับดิน พอน้องเริ่มออกออกดอกนะคะ ตั้งท้อง ตั้งท้องเราก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ถามว่ามีแมลงลงไหมก็มีบ้างค่ะ เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์ เน้นทานเองและแบ่งปันเพื่อนบ้าน พอเหลือเหลือจากการการกินตามแจกแล้วเราก็ขายห้าบาทสิบบาทนะคะ ตามสโลแกนของสวน เอาหมอยออกให้สวยงามก่อนนะคะ ค่อยโชว์ <laughs> นี่ค่ะ เอามาโชว์ใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่า วันนี้